ณเดชน์เปิดใจเคลียร์เป็นพระเอกติดดิน หลังถูกแชร์ซิ่งมอเตอร์ไซค์ ตัวจริงเป็นคนง่ายๆ สบายๆ สำหรับซุปตาร์รูปหล่อ ณเดชน์ คูกิมิยะ หลายคนยกฉายาให้ว่าพระเอกติดดิน ต้องบอกเลยว่าชีวิตหลังกล้องแตกต่างกับในทีวีอย่างเห็นได้ชัดเจน แต่งตัวธรรมดาใช้ชีวิตเหมือนคนในสังคมทั่วไป ล่าสุดหนุ่มณเดชน์ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ว่า ไม่ห่วงภาพลักษณ์การเป็นซุปตาร์ ภาพที่ขับมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีอะไรซื้อไว้นานแล้ว แต่เพิ่งเอาออกมาขี่ ชีวิตปกติก็ใช้รถไฟฟ้ารถมอเตอร์ไซค์ เพราะไม่มีคนขับรถ และเป็นคนขี้เกียจขับรถด้วย ส่วนภาพที่ถ่ายกับแฟนสาวยาย่าอุรัสยาทานข้าวข้างถนน คือไปเดินซื้อหนังสือกันมา แล้วเกิดหิวขึ้นมาก็เลยแวะทานข้างทางง่ายๆ